สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้วันพุธที่ 27 กันยายน 2566 นะครับพาทุกท่านมาดูสถานการณ์น้ำในเขื่อนราษีไศลกันนะครับซึ่งวันนี้ก็น้ำมาเยอะทีเดียวนะครับ วันนี้ประตูระบายน้ำก็เปิดทั้ง 7 บานนะครับ น้ำก็ไหลแรงทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ครับดังซ่าๆเลยครับคุณผู้ชม ก็มีชาวบ้านมาหาปลากันเยอะทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศของการหาปลานะครับในบริเวณของ เขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ มาดูสิ ว่าจะได้ปลาไหมพี่คนนั้นเขาเหมือนโดนปลาแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นหาปลากันนะครับว่าได้บ่ โอ้ได้อยู่ครับพี่น้องครับ นี่ละ ปลาหน่อยๆเนี่ยเขาเอิ้นปลาหยังครับเนี่ย
แปบครับ
ปลาบอกแปบบ่ เพิ่นมาปลาบอกแปบนะครับพี่น้องครับ เพิ่งเอาขึ้นมาเลยนะครับพี่น้อง นี่โอ้ตัวใหญ่เติบนะครับพี่น้องครับ ปลาหมูครับน่าจะเป็นปลาโจกนะครับตัวนี้ มาเบิ่งบรรยากาศ น้ำขึ้นสูงนะครับพี่น้อง วันก่อนที่ผมมานะครับพี่น้องครับมองนี่ วันก่อนที่ผมมานี่ อยู่ลึกกว่านั้นนะครับมื้อนี้น้ำขึ้นสูงนะครับพี่น้องครับ ชาวบ้านมันก็มาหาปลากันนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของเขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับสถานการณ์ ประจำวันที่ 27 กันยายน 2566 นะครับคุณผู้ชมครับ บรรยากาศครึมๆนะครับคือฝนสิตกนะครับพี่น้องครับ ฝนทั้งมวลก็ไหลไปราษีไศลนะครับน้ำแม่น้ำมูลจะไหลไปที่ อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับฝั่งทางด้านโน้น มาดูน้ำเหนือเขื่อนกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับ น้ำก็ถือว่าขึ้นสูงทีเดียวนะครับคุณผู้ชมแต่ก็ยังไม่สูงมากนะครับนี่คือ ด้านบนของเขื่อนนะครับด้านบนของตัวเขื่อนราษีไศลนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรายงานสถานการณ์น้ำของแม่น้ำมูลในวันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ